บนเส้นทางคดเคี้ยวและสูงชัน พญาเสือโคร่งเสี้ยวป่านั้นพริ้วไสว ชมพูขาวงดงามกลางพฤกษ์ไพร ก่อกำเนิดสถานศึกษาเพื่อเด็กไทย โรงเรียนบ้านกองลม ยินดีต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอน้อมนำข้อมูลแจ้งแถลงไข มารู้จักโรงเรียนบ้านกองลมด้วยหัวใจ เชิญท่านฟังความเป็นไปในโรงเรียน ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2481 สู่สำเร็จการศึกษาสามหมู่บ้าน แม่หาดกองลมหมู่ 2 กองลมหมู่ 10 ต่างชื่นบาน 365 ประสานการเรียนไทย ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสิงห์คำจริยา แบ่งกลุ่มงานการศึกษาออกเป็น 4 ฝ่าย วิชาการ บริหารบุคคล บริหารงบประมาณ บริหารงานทั่วไป โดยมอบหมายหัวหน้าฝ่ายไว้กำกับดูแลนิเทศติดตาม ฝ่ายวิชาการมุ่งเน้นการศึกษา ยกผลสัมฤทธิ์มุ่งวิชาการอ่านเขียน เพิ่มวิชาไทยเสริม โครงการเลขคัดเลิก ครูภาคเพียร สอนซ่อมเสริมหลังเลิกเรียนจัดเพิ่มไป ฝ่ายบริหารงานบุคคล จัดระเบียบฝึกฝน ส่งครูหาความรู้ อบรม ดูงาน ทำการประเมินเพื่อฝึกปรือ สร้างขวัญกำลังใจ สัมพันธภาพนั้นหรือดังครอบครัว ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ มีการกะเตรียมการทุกสิ่งสรร จัดงบลงทุกฝ่ายทั่วถึงกัน บริหารทุกกิจกรรมลุล่วงดี ฝ่ายบริหารงานทั่วไป จัดหากิจกรรมใหม่ๆและสร้างสรรค์ ลูกเสือเนตรนารี กีฬา เข้าค่ายคุณธรรม เพื่อน้อมนำเด็กดี ไกลวิถีอธรรม สอเสือหนึ่ง สะอาด โรงเรียนสวยสด อาคารเรียนงามงด ห้องเรียน เสื้อผ้า แสนสดใส โรงอาหาร สนามกีฬา น่าชื่นใจ ศาลาพักผ่อน ห้องสมุดปรับปรุงใหม่ แสนงามตา รอเรือระเบียบตีควบคู่ โต๊ะเก้าอี้รองเท้าวางดูรู้หน้าที่ ระเบียบแถวแปลงเกษตร ห้องเก็บของดูเข้าที ห้องปฏิบัติธรรมดูดี เพราะมีวินัย สอเสือสองสุภาพเป็นนิสัย สองมือไหว้กราบพระไหว้ผู้ใหญ่ไม่เคอะเขิน พูดจาไพเราะยิ้มแจ่มใส ใจเพลิดเพลิน สำรวมกิริยามารยาทเดินเหินให้สวยงาม ต่อเต่ารู้จักตรงต่อเวลา เข้าแถวทำเวรสีหรรษารู้หน้าที่ อ่านเขียนเรียนเล่นฝึกฝนตัวเองเป็นคนดี ร่วมกิจกรรมวันสำคัญตามวิถีที่ควรเป็น พัฒนาเป็นโรงเรียนดีสีตำบล ส่งเสริมครูทุกคนให้เข้าร่วม ปฏิบัติธรรมเป็นแกนนำร่วมเชิญชวน เผยแพร่สู่นักเรียนล้วนเป็นสิ่งดี ตรงกับอัตลักษณ์โรงเรียนที่เผยแพร่ ยิ้มหวานแท้โรงเรียนสุขหรรษา เบิกบานบรรยากาศสถานที่นำพา มารยาทดีงามตาไม่น้อยหน้าใคร มีคุณธรรมน้อมนำซึ่งความรู้ ถ้อยคำไพเราะสนอหูสุดขานไข ท่านผู้อำนวยการเป็นแบบอย่างแก่ใครๆ ให้นำไปปรับใช้และปฏิบัติตาม สุขจิตสุขใจในการร่วมอยู่ ทั้งคุณครูนักเรียนร่วมสร้างสรรค์ ปฏิบัติธรรม สุข สงบ สะอาด คุณค่าอนันต์ เพียงฝั่งฝันเห็นดวงแก้วผ่องแผ้วนิพพาน สวัสดีค่ะ